จะพูดว่าอะไรวะ ลืม
สวัสดีครับ อะไรล่ะ
อ่ะก็อ่ะสวัสดีอ่ะสวัสดีครับผมเอาล่ะตอนนี้เราอยู่กันในเกมอะไรครับ คุณลีฟครับ
โดเอครับย่อ D O A ย่อมาจาก Dead or Alive ครับผม
Dead or Alive เหรอครับ เอาละครับวันนี้เราอยู่กับใครเหรอครับ
โบโบโบอะไรนะ
ฮะ
ผมผมชื่อว่าอะไรนะ
บรูอาวนะครับผม หรือเรียก
บลูอาวอ๋อผมชื่อบลูอาวครับ
หรือหรือภาษาอ่านตามภาษาญี่ปุ่นนะครับผมอ่านเร็วๆมันจะอ่านออกคำว่า brown นะครับผมหรือเรียกสั้นๆว่าแฟนของโคนี่นะครับผมใช่หรือเปล่าวะ
ไม่ได้ดูอะไร
ไอ้นี่ไงลายไง
อ๋อการ์ตูนลายเท้าปะ
เออนั่นแหละ
อ๋อมันลุกโอเค
อ่ะครับไม่เสียเวลาวันนี้เราจะมาอ่าเปิด วันนี้เรามาเปิดตัวอย่างเป็นทางการของอ่าคุณลิคุณ
โบ
บราวนะครับผมชื่อไม่อ่านยาก
ลาว
เอาละไม่เสียเวลาเราเริ่มกันเลยดีกว่า
เรียกยากไป ปั๊บปั๊บ
กดสิฮะ
อ้าวไอ้เหี้ย
เออ อ่าเลือกด่านนะคุณ
มาได้หมดด่านมาไหนมาด่านเลยวะ
เอ่อ ของั้นผมขอ request กันก็แล้วกันนะอ่าไปอีก
ไม่ต้องไม่ต้อง request ผมไม่ request เล่นเล่นแล้วครับเล่นแล้ว กระดาษไหนทรมานที่สุดวะ ไม่รู้อะ นะครับผม อ่า
โอ้ตาย
เหลือละ
ตายแล้วครับ
มึงตายมึงตาย
มีตังค่ะ
มึงโดนมึงโดน โอ้โอ้
ผมเล่นไม่เป็นคุณอาลิฟอย่าฆ่าผม
เหลือเหลือเหลือแบบอืออือ
อย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผมผมเล่นไม่เป็นผมเล่นไม่เป็น
โอ้ โอ้ โอ้
ผมเล่นไม่เป็น
อุ้ยมันโหดเว้ยเอ้ย
ผมเล่นไม่เป็นอ้อ อ้อ คุณบลูเอาอย่าอย่าผมเล่นไม่เป็นผมเล่นไม่เป็นผมเล่นไม่เป็น
เอออย่าอย่า ปล่อยกูปล่อยกู ปล่อยกู
อ้อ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 
ปล่อยกู ปล่อยกู
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ยอมแล้ว
เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยโอ้
มึงเล่นอะไรมึงเล่นอะไรฮะ มึงเล่นอะไรฮะมึงเล่นอะไรฮะ
โอ้
เล่นมากใช่ไหม
ผมเล่นไม่เป็น
มึงมึงอ่อนๆโอ้ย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 
เออ
มึงพอมึงพอ โอ้
เออเออ
โอ้
ควายควิดควายควิดควายควิด อุ้ย อุ้ย
ไม่ได้แดกโอ้แย่วอุ้ย
เออ อุ้ยเออชกตบครับตบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายละ
อุ้ย ไม่ได้แดกไม่ได้แดกอืมไม่ได้แดก
โอ้โอ้
ลุกขึ้นมาโอ้ไม่ได้
เฮ้ยจะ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 เออไม่ทันล่วงไปก่อน
ตายโอ้ เป็นโกโก้คันเลยกู มามึงมามึงเล่นอะไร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 
โอ้โห
เอากูเกิดเป็นโกโก้คันเป็นไงล่ะ
โอ้ตาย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 
อืมอืม อืมไปโอ๊ย
เดี๋ยวขอเวลาเรียนรู้แป๊บนึงขอเวลาเรียนรู้แป๊บนึง
อย่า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 มึงปล่อยกู
ขอเวลาเรียนรู้แป๊บอย่าอย่ามึงไม่ได้แดกกูหรอก
มามึงมามึงมามึงมา มึงมาดิสัตว์ไม่ได้แดก
โอ้โห แม่
ใครกันแน่ที่ไม่ได้แดกอืออืออือยังยังถอยดิถอยดิเออ ผิวดิผิวดิเออไม่ใช่เฮ้ยพอพอโอ๊ยโอ๊ย
เออ เออ
ปล่อยมันไปปล่อยมันไปเด็กมันกำลังโตครับอือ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 โอ้
เออ
อะไรเราอะไรเรา
แม่งเอ้ย
ไม่ได้แดก
กินลีฟแม่งโคตรยาก โอ้ย
ฮะ
โอ้ย เอ้ย
อ๋อเข้าใจครับ
ชกชกตบ ตบมาคุณลุกมา
มึงมามึงมา
มึงอะมา
นอนแป๊บหนึ่งนอนแป๊บหนึ่งนอนแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
ง่วงอุ้ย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 แสบแสบครับแสบ
โอ้ย
แสบแสบ แสบเว้ยแสบเว้ยโอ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 ้ย
เออ เออทำอะไรทำอะไรทำอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋ออ๋อ
ไม่ได้แดกอืมอืม
เอ้ยจ้าจ้าจ้าโอ้โหต่อยไม่โดนเวนจริงๆ อย่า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 มายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ยมัน มันเล่นเว้ยมันเล่นเว้ย
อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ยมึงเก่งจริงมึงอย่าใช้ท่านี่ดิเลย
อ่ะไม่ใช่ท่านี้ก็ได้โอ้โหเนี่ยแล้วมันก็เลยท่าเนี่ยแล้วมันก็จับจับอยู่นั่นแหละ โอ้โห
อืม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  อืมโอ้
เออ เออ
โอ้
เออเกือบ นี่รอบสุดท้ายแล้วเหรอ
มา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 มึงมามึงมาอุ้ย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 กำลังจะสวยเลยกูโอ้โอ้
โอ้ยโอ้ย โดนเล่นละกูกูกูตูโดนเล่นละ มันก็ตัดล่างมันกันไอ้ชิบหายกล้ากูหาพี่มึง
โอ้ โอ้ย อะไรเรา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 
โอ้ย
ไปไปไป
โอ้ยตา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 ย โอ้ย ไม่น่าบอกมากไม่น่าไม่น่าบอกมากแล้วก็ไม่น่าฉลาด โอ้ย
นอนแป๊บ ไม่ได้แดกอืออือไม่ได้แดกอีหนู อุ้ยอีเหนาอีเหนาไม่อีเหนาอย่าไม่อย่า
อุ้ย
ปล่อยกูไปปล่อยปล่อยมึง
อุ้ยมึงมึงตกแล้ว โอ้ยเกือบตายไอ้ชาติ บอกแล้วฮะชัยชนะย่อมเป็นของผมเสมอครับผม โอ้โห แม่
ช่างน่าสงสารกู เวทนาเหลือเกิน เปิดมาแล้วก็โดนเลย มาไม่กลัวมามึงใช้ตัวอะไรว่ามา
รอบต่อไปเล่นอะไรดีฮะ
อะไรก็ได้ผมเล่นตัวนี้แหละ มาเป่าเพลนนะครับผมเดี๋ยวก็รู้ว่าเล่นพอเล่นแล้วเป็นไง
เล่นตัวนี้ก็ได้คาซูมิ
เอ๊ะตัวเกียนเลย เอาเนี่ยแหละ
ตัวเกียร์เหรอเอ้ยตัวนี้เอาไว้เก็บเล่นตอนท้าย
เล่นยังไม่เป็นเลย
เอานี่เอานี่ดีกว่า
ไม่เอาดีกว่าวะเอาตัวนี้ดีกว่า
เอาตัวนี้ดีกว่าเออเอ้ยเดี๋ยว ถ้าคุณเล่นตัวนั้นใช่ไหม
เออ
โอเคผมไม่ต้องเก็บไว้ตัวท้ายละเอาตัวนี้เลยแล้วกันคาซูมิเนี่ยแหละ
แหมกูรู้มึงเอาตัวปากกูเพื่อน
ฮะ
รู้มึงเอาตัวปากกู
ไม่ตัวที่ปราบกูเล่นไปแล้วตัวที่ปราบมึงเล่นไปแล้ว
ตายละ
ตัวโปรดกูเล่นไปแล้ว
ไม่นะ
อันนี้เราอยู่กันในด่านน้ำตกเจ็ดสาวน้อยใช่ไหมฮะ
ฮะ วังตะไคร้เว้ย อืมพูดพูดมากพูดมาก
โอ้โห
บนบนโอ๊ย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 
โหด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 เหรอโหดเหรอ โหดเหรอ
เออ เออ
โอ้ย
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกเฮ้ยถอยถอยเออหลบหลบหลบ
โอ้ย
เอาสัตว์กดลูกผิด ไปแล้ว
ตบ ตบ
เฮ้ย
อืออือตบ
โอ้
อือ
โอ้ปิวปิวปิว
ยัง ยังยังอยู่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 นั่นแหละครับเรียบร้อย
ไอ้นี่มันก็ติดบล็อกจังเว้ย แม่งบ้านมึงเล่นไมค์ครับบ่ ไอ้ชิกูละลำโอ
ลำคาญบ่
ลำโอเมื่อกี้ไม่ใช่ลำคาญลำโอ
โอ้ ลำโอ อยาก
โอ้ย
อยากรู้จริงๆว่าหลักนาฏศิลป์มันมีสอนที่ไหนบ้างวะเนี่ย
ลำโอ คิดได้ไงวะ
อย่า
โอ้
อย่า
ย เฮ้ยมือใหม่ขอนอนไว้หน่อยดีวะ
ไหนมึงบอกเล่นโหดไอ้ชิบหาย
ไอ้สัตว์ไม่ได้บอกว่าโหดโหดเสมอไว้นี่วะ
มึงมึงบอกมึงบอกมึงบอกว่าช่ำชองไม่ใช่เหรออุ้ยอุ้ยชิบหาย
เออไม่ได้เดี๋ยว
ตบโอ้โหเกือบ
เดี๋ยวค่อยดู
กูเห็นแสง
เดี๋ยวจะแพ้ให้ดู
กูเห็นแสงลำไรแล้วกูเห็นแสงลำไรแล้วชิบหายแล้ว โอ้เออเตะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้โอโจโอโจโอโจด้วยโอโจด้วยโอโจด้วย
โอ้ย
โอโอโจด้วยโอโอโอโจด้วย
มา สเต็ปใครวะ โอ้ย
โอ้โห กูก็มีเหมือนกัน
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
อย่าลง
เรียบร้อย เค โอ
อ่า แพ้ล่าง
ไม่ได้แดก
แพ้น้ำตกเลยมึง
เดี๋ยวสมัยสมัยก่อนผมไปต่างจังหวัดอะไรพวกนี้ผมเห็นแต่น้ำตกอะไรพวกนี้มาในเกมนี้ผมเจอคนตกด้วยฮะ ร่วงมาเป็นสายฝนเลย
เดี๋ยวมึงเจอแพ้ลาบ เฮ้ยเอาข้าวเหนียวป่ะ
ไม่ไม่ไม่ผมอยากจะรู้ว่าลำโอมันคือลำอะไรอะ
เฮ้ยอย่าขำเด้อเฮ้ยหน้าตัดสินกันสูงนะมึง
น่าจะสิทธิ์การสูงมาอีกสักรอบหนึ่งไหมฮะ
อ่า อีกสักรอบหนึ่ง
เออ
เออไม่ได้ก็ได้ไม่มี
โอ้ยอีเราก็รอมุกตั้งนานมาเถอะรอบนี้คุณเล่นอะไรครับ
ไม่ได้เล่นไรครับผมผมเล่นผมเล่นเกมอยู่
อืมเอา โอ้ กลับบ้านเอาไปเล่นที่บ้านนะ
ที่บ้านผมก็เพิ่งไล่ออกมาเล่นเนี่ยครับ
อ๋อ มันก็บ่งบอกสถานะ <laughs> มันก็บ่งบอกสถานะนะ
เฮ้ยอย่าพูดเดี๋ยวคนอื่นเขารู้
อ่ะดูสิรอบต่อไปคุณเล่นอะไรเอ้ยไอ้นี่มันตัวที่มันอยู่ใน Street Fighter ไม่ใช่เหรอ
กูจะไปรู้กับมึงไหมล่ะครับ
ไอโชริวเคนน่ะเอออาบุเกตอ่ะ
โอ้เร็วกัน
เออ
มาเล่นตัวไหนก็ได้มาได้หมดมา
ตอนนี้กูคิดมุกไม่ออกแล้ว
ตัวตัวที่กากที่สุดตัวไหนวะ
กูไล่กูไล่มุกแล้ว เอาเอาตัวนี้แล้วกันอ่ะ
ตัวไหนวะกากที่สุด
ฮะ
ตัวไหนวะเอาละ นะเหมือนกันพวกบอล เฮ้ยเดี๋ยวไม่เท่ไม่เอา
ไอ้ข้างบนอะเท่สุด
ไม่ใช่
ไอ้สีเขียวอะ
โอ้ดูแล้วเนี่ย
<laughs> นี่
มา
นี่คุณเสียเวลาแต่งตัวนะ
มา
นี่หลวงพี่จากวัดไหนฮะ
มาเปล่าไม่ใช่เป็นของเลย
อ๋อ
ของเขาดี
ของเขาดีจริงๆอะฮะ
กูซื้อมาตั้งล้านนึงเนี่ยเดี๋ยวดูดิว่าเป็นไงวะ
ร้านอะไร
เนี่ยมีเอฟเฟกต์ด้วย
โอ้กว่าจะหากว่าจะหาปีกมาคอสเพลย์ได้นี่มันยากนะรู้ไหม โอ้ย
เฮ้ย
เอาอยู่ดีๆ
ปล่อยปล่อยกูปล่อยไป
<laughs> อ๋อกูยังไม่ได้ทำเพี้ยเลย
ปล่อยมันไปเฮ้ยอย่า กูรู้กูรู้โอ้ยสัส
มึงรู้เหรอฮะ
มันบล็อกยังไงวะ
มันบล็อกไม่ได้มันต้องวิ่งเข้ามาจัดการกู
บล็อกได้เว้ย ไม่ได้แดก ไม่ได้ไม่ได้แดกไม่ได้แดกอือไม่ได้แดก
อะไรนิดเดียวโดย โอ้โห
มึงรู้เปล่าเจ็ตลีมึงรู้จักไหมรู้จักไหม
ไม่รู้จักครับไม่เคยดู
รู้จักไหมเอ้า โอ้มึงนี่เล่นซอฟว่ะ เล่นอะไรเล่นนะโอ้ เอาแล้วมันเล่นกูละ เฮ้ยเฮ้ย skill นี้เกรียนกูจำได้ กูเล่นกับบัตรจนกูชนะแล้วเนี่ย skill เนี้ย
อุ้ยอุ้ย
อืออืออือเล่นอะไรเล่นอะไรล่ะ
อุ้ย ว่าตานี้ผมแพ้แน่เลย
แพ้แน่สรุปมึงแพ้ใครเพราะกูไม่ได้ชื่อแน่
แพ้มึง แพ้แพ้แพ้มึงนั่นแหละ
แพ้มึงสรุปมึงแพ้ใครก็กูชื่ออลีฟอะเอ้ยไม่ใช่ดิชื่อชื่อชื่ออะไร
อ๋อ บราว
ลาวเออ มึงมานี่มึงมาเล่นอะไรเล่นอะไรครับ เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
บราวนี้ เออคุณบราวครับชื่อคุณนี้เป็นภาษาอังกฤษแปลว่าช่างตัดผมหรือเปล่าครับ
ครับผม อะไรมันแอร์ครับทั้งอย่างเออ
barber
barber barber เออ
อุ้ย
เล่นอะไร
ตบหน้ากูเหรอตบเหรอกูตบกูเหรอ
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยอยาอยาโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเกลียดกูเกลียด
มึงโดนแดกมึงโดนแดก
กูเกลียดมึง เล่นอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก อือเล่นอะไรเล่นอะไร วิ่งดิวิ่งดิ
โอ้ยแม่
เป็นไงล่ะ
ซัดเต็มหน้าเลย
เจ็ดลีมึงรู้จักเปล่า
โอ้รอบนี้ผมไม่ได้เอาจริง
มึงคิดว่ากูเป็นใครเป็นไงล่ะตัวละครผมพูด
เป็นคน
ยอมยอมเลย มันขั้นสูงไว้ skill
โหรอบโอ้รอบโอ้รอบนี้ผมแค่ไอ้นี่เฉยๆออมมือให้โหตอนนี้แหละรอบตอนนี้แหละรอบสุดท้ายแล้วเอาจริงแล้ว
ออมมือให้ แล้วเราสรุปคุณฝากที่ไหนครับก็เมื่อกี้คุณบอกว่าออมมือให้
เอ่อธนาเอ่อธนาคารออมสินครับ
มีธนาคารออมสิน ผมฝากกสิกรนะครับ
อ๋อ
นี่เป็นไงตัวตัวเกมของผมผมเล่นไม่เป็นด้วยในตัวเนี้ยอยู่แล้ว
จ๋อ
แล้วคอยดูผมจะโชว์แม่ไปดูแม่
ไม่ต้องบอกไม่ต้องพูดเราก็รู้ว่าตอบโจทย์นะครับผม
ตอบโจทย์ x กำลังสองส่วนหนึ่งไป
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง
แล้วกับเท่ากับศูนย์ สิบเอ็ดไอ้สัส
หน้าต่างโว้ย
อะไร
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ด
แล้วไง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาปากกาก่อน
อะไรสิบเอ็ดสิบเอ็ดมันเกี่ยวอะไรกับหน้าต่าง
อะอ่ะ
สิบเอ็ดมัน
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหน้าต่าง อ่ะเดี๋ยวไปรอดูนะครับผมคำถามท้ายเอ่อมุกท้าย มุกท้ายรายการนะครับผมกับ คำถามกับคำถามที่ว่าเอ้กับมุกที่ว่า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ด
หน้าต่าง
เออ
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหน้าต่างฮะเราเราไปดูแก๊กช่วงท้ายนะครับผม
ชอบ
อ่ะกดครับผม มึงจะเรียกมึงจะเรียกว่าพุทธรูปเหรอ
มึงเลือกชุดอะไรเนี่ย
ก็ชุด
โอ้ยโอ้ย
อะไรอะไร
ฮึฮึเดี๋ยวมึงดูหมัดเมา ว้า
อุ้ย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 
เห็นอาการจริงๆ
อุ้ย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 
โอ้ยมันเล่น
อุ้ยอ๋อ โอ้ย
อืออือ
คิดว่าเราจะเล่นดักควายแล้วอุ้ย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 
อืออือ เฮ้ยเฮ้ยพระพุทธรูปมาแล้วมาแล้วมันตบมันตบ
อุ้ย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  กูยังไม่อยากเล่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตอนนี้
ตัดรู้ตัดรู้แล้วโอ้
ผม
โอ้โอ้ โอ้
อ๋อ
โอ้ตัดทะลุโอ้
คือตบหน้าให้
ตัดทะลุเลยมึง
เคยเคยเห็นนี่ไหมครับวิธีล้างบาปโดยการตบหน้าด้วยแกมโบ
ไม่ได้แดกหรอกครับกูเล่นมุกนี้มึงไม่มีว่าเอา อะไรเนี่ยโอ้
กูแทงเขาได้
เออ
โอ้โห
เออ
แน่แน่แน่มุกแม่งเก่งอีกแก
เออเอา เออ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 
นี่เฮ้ยได้มาแล้ว
เออ
ตบหน้า
แล้วไงอ่ะ
เออ
โอ้ยโอ้ย
ตึบ
เฮ้ยมันเล่นเว้ยมันเล่นเว้ย้เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้แดกไม่ไม่ไม่เว้ยเออโอ้ย
โอ โอ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ยโดน
ยังยังครับน้องยังยังเร็วไปสิบปีไอ้น้อง เฮ้ยยะ อืออือ
โอ้ตานี้แพ้เลย ยอมจริงๆ
เออเออ
เอ้ยตบตบเออ
ตบมึงใช้ได้ตบ
เออทีบ
โอ้ยโอ้ยตัดทะลุเลยกู
มึงเคยเห็นว่าล่ะตีนควงสวัสดเนี่ยตีโอ้
เออ อะไรล่ะควงมาควงสวงควงสว่างโอ้ย โอ้ยอุ้ยมันเจ็บอ่ะ
กูมีลีลา ท่ากูดีท่ากูดีท่ากูดี
เอวมึงพิ้วเนาะ เอวมึงพิ้วเนาะ โอ้ย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมึงดูดิทำขากูดำหมดแล้วเนี่ย แม่
เอวมึงพิ้วเนาะ
โอ้โห เอลพิวนี้ที่แปลว่าเมษายนป่ะครับ
เออ ไม่เอพิวโอ้
อ๋อ
โอ้มึงจะมาวิชาการอะไรตอนนี้ โอ้ยเดี๋ยว
สอนภาษาอังกฤษไงเผื่อมีคนตกภาษาอังกฤษไงสอบ
โอ้มันตกกันเยอะ
ใครรู้ตัวว่าตกภาษาอังกฤษนะครับผมก็จำไว้นะฮะว่าเอลพิวนะฮะแปลว่าเดือนเมษา
แค่นี้มึงจำเพื่อ
เฮ้ย
มึงจำเพื่อเขาสอบเรื่องไวยากรณ์ โอ้เสียสมาธิการเรียนเล่นเกมต่อเฮ้ยยัก ไม่ไม่โอ้
เออโอ้โหเกือบตายอายาเน่ครับ
เกือบเป็นโกโก้คันเลยมึง
โอ้โหเห็นไหมมันทำซะโอ้โหมันเลย
โอ้ยงอก
เหงื่อ
สุดยอด เหงื่อเหงื่อก็บอกว่าเหงื่อไง
เออ
มึงมึงมึงคิดว่าอะไร
มึงบอกว่างอก
บอกว่าเหงื่อกูบอกว่าเหงื่อมึงได้ยินยังไงเป็นงอก
กูได้ยินกูได้ยินว่ามึงบอกว่างอกกูก็มองอยู่เอ๊ะผมงอกมันอยู่ตรงไหน
ตลกเลยตลก
โอเคก็เอาละก็วันนี้ครับก็การเปิดตัวของคุณครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ครับได้มาทักทายกับผมนะฮะ
รู้สึกรู้สึกดีผสมแย่ไปในตัวครับ
มันแย่ตรงไหนอ่ะ
รู้สึกว่าโดนสะเละเลย
เฮ้ยผมเล่นไม่เป็นไงบอกแล้วไง
ก็ก็ใช่ไงมึงเล่นไม่เป็นแล้วกูนี่ขนาดไหนวะ
<laughs> เอาละฮะก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมก็สำหรับการเปิดตัวของคุณบลูอาวนะครับผมก็ อ่าก็ในที่สุดก็ได้มาอยู่ในรายการเราเป็นทางการแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เขาคุยโทรศัพท์อยู่นะครับก็ละเราก็จะรีบ ก็เดี๋ยวเราจะรีบจบณบัดนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ลาไปลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมเอาละครับคุณบลูอาวครับมีอะไรจะฝากฝังผลงานไหมครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งคุยกับเมียตอนนี้ไม่เอาฮะ
โจโช
คุณคุยกับเมียเสร็จหรือยังครับ
ครับครับครับผม
เฮ้ยบลูอาวคุยกับเมียเสร็จยัง
ขอโทษทุกท่านนะครับที่เมื่อกี้เสียมารยาทไปนะครับผม
เอาละครับ เอาละครับก็
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปซื้อมารยาทมาใช้แป๊บนึง
อ่ามีอ่า อะไรวะ
เอาก็เมื่อกี้เสียมารยาทไปไงเดี๋ยวไปซื้อมาใช้
อ๋อไม่ไม่ไม่จัดงานศพให้มันเหรอ
ไอ้ยาดีอย่างนั้นได้เว้ย
เอาละครับผมก็คุณบูอาครับมีอะไรจะสั่งเสียไหมฮะ
ฮะ ยังไม่ตาย
อ๋ออ่าคุณบูอามีอะไรจะฝาก ฝากเกี่ยวกับคุณเรื่องคุณบ้างไหมครับ
เรื่องคุณครับเออ
เรื่องมึง
เรื่องมึงกับเรื่องใครครับผมผมชื่อผมชื่อบ
ก็ก็เรื่องคุณบูอานะครับผม
ราวครับผม เออก็คงไม่มีอะไรจะพูดมากนะครับผมผมผมไม่ใช่คนพูดมากเป็นคนเงียบ
เอามึงพูดมากไปแล้ว
กูผิดเองอะกูผิดเองอะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณโปรดิวเซอร์นะครับผมได้แก่ใครบ้างวะ
กำบอครับ
กำเบากำเบาบดินปะ
กำบอธรรมดาเนี่ยแหละ
กกำเบากำเบาครับผมและ เลมอนทีวีนะครับผมที่สนับสนุนให้ผมมาเปิด channel ในวันนี้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เอาละครับแล้วทั้งหมดนี้ก็คืออ่า Alligator นะครับผมเอ้ยไม่ใช่นั่น Navigator เออ เอาละครับก็อยู่กันในช่วงอ่ามุก ช่วงมุกท้ายรายการนะครับผมก็ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับผมโดยไอเชี่ยบูลูอาวนะฮะสงสัยนะครับบอกว่าทำไมหนึ่งบวกหนึ่งมันถึงได้เท่ากับหน้าต่างนะครับผม คืออย่างนี้ครับสมการนะครับผมคุณรู้จักการสมการฟิวชั่นหรือเปล่าครับ
ฮะ
<laughs> สมการฟิวชั่นไงของมีสมการฟังก์ชันอะไรพวกนี้สมการบวกลบคูณหารอะไรพวกนี้
คือมึงคิดเองใช่ไหม
ของ ไม่ใช่อันนี้เป็นสมการมีอยู่จริงเป็นสมการฟิวชั่นนี่ไงฟิวชั่นโดยการเอาหนึ่งฟิวชั่นบวกฟิวชั่นอีกหนึ่งแล้วก็ฟิวชั่นกับเท่ากับนี่ไงหน้าต่าง สวยงามสง่า
โอ้ยยอม
<laughs> อ่ะฮะก็อ่าก็นี่ไงนะหนึ่งและนี่ก็คือคำตอบของสมการนะครับผม หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ หน้าต่างนะครับผมก็อ่ะ อ่ะครับก็ช่วง คณิตคณิตศาสตร์น่ารู้กับคุณครูกัมบอลก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม